สวัสดีครับ ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับวันนี้ผมยังอยู่งาน Coin Show ที่ฮ่องกงนะ ที่โรงแรม Holiday Inn Golden Mile นะครับผม ชั้น บี สาม นะเผื่อใคร อยู่ที่ฮ่องกงที่จิมซาจุยนะครับ เข้ามาดูที่งานนะ งานเขายิ่งใหญ่อลังการมาก เมื่อวานคนเยอะมากนะครับผมนะ ใคร อยากจะสะสมนะ พวกของต่างประเทศหรือของไทยสะสมนะ ก็เข้ามาดูที่งานได้ของเยอะกันทุกเจ้าเลยนะครับนะผมก็ ของไทยมาขายของต่างประเทศมาขายนะ นี่ของที่ผมเอามานะ เผื่อใครอยากสะสมธนบัตรนะเหรียญหรือมาดูของที่ผมเอามาที่งานก็มาดูได้นะครับผมนะผมก็เอาของมาโชว์เยอะเลยนะโชว์เยอะมากนะ เผื่อใครอยากจะมาดูอยู่ที่นี่ก็มาดูได้นะครับทักทายกันได้นะ เอฟ ซี มาดูได้เลยนะครับ พวกแบงค์ต่างๆเหรียญต่างๆนะ เนี่ยจะเป็นเงินโบราณเหรียญรอห้า เหรียญรอหกเนี่ยเงินโบราณอะไรต่างๆเผื่อใครชอบใครอยากสะสมอะไรก็เอามาดูนะครับนะมาเข้ามาดูได้นะเชื่อผมว่าของในงานเยอะมากนะครับนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งเริ่มมาจัดของกันนะพวก dealer ต่างๆก็เริ่มมาจัดบูธจัด สินค้ากัน นะ หรือใครอยากจะมีของมาขายของสะสมขายผม ก็รับซื้อเหมือนเดิมร้านสาขาคลองถมเซ็นเตอร์เปิด เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นทุกวันนะครับมีของสะสมเอาเข้ามาขายผมได้เลยนะครับ